ตัวพายุลูกนี้ถือว่าเป็นพายุลูกแรกที่เข้าไทยเต็มๆก่อนหน้านี้เราเจอแค่หางแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าหนักที่สุดแล้วก็ยืนยันบอกว่ามันเป็นเรื่องไม่ปกติและก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบสามสิบปีครับ
คาดว่าจะเข้ามาใน สถานะของ depression นะคะก็จะเป็นพายุลูกแรกที่เข้าประเทศไทยก็ในวันที่เจ็ดเนี่ยที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะก็ตามที่บอกนะคะพื้นที่ที่เป็นสีแดง นะคะที่กล่าวมาเมื่อครู่นี้เนี่ยฝนอาจจะอยู่ในช่วงร้อยถึงร้อยห้าสิบมิลลิเมตรก็มีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมได้นะคะต้องระมัดระวังให้ดีแล้วก็ นอกเหนือจากพื้นที่สีแดงที่ว่านี้ก็จะเป็นพื้นที่สีเหลืองซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักค่อนข้างที่เป็นบริเวณกว้างในวันที่เจ็ดนะคะก็รวมจนถึง ภาคอีสานตอนบนนะคะแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก
ข้อมูลชัดเจนนะครับจากอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ว่าปริมาณฝนที่จะตกมาในพื้นที่เนี่ยคือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย มิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ยคุณผู้ชมในพื้นที่จะเกิดน้ำท่วมได้แต่ละพื้นที่ต้องเฝ้าระวังกันด้วยส่วนสภาพอากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรตรวจสอบกันต่อเช้าวันนี้เริ่มกันที่ในพื้นที่ภาคเหนือภาคเหนือจริงๆถ้าไปดูวันนี้เนี่ยอุณหภูมิในช่วงเช้าลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับช่วงเช้าๆอุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสขยับขึ้นมาหน่อยช่วงสายๆอุณหภูมิขยับสูงสุดวันนี้วัดได้อยู่ที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียสคือพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแต่ขณะเดียวกันพื้นที่ภาคเหนือวันนี้ก็เจอกับฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่เหมือนกันโดยเฉพาะเหนือตอนล่างอย่างพิจิตรพิษณุโลกนครสวรรค์เจอกับฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับขยับไปดูในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันต่อครับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้เจอกับฝนได้ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่อย่างที่บอกว่าได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุคาเมกีตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานี้แล้วนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ตกมากที่สุดก็คืออุบลราชธานีอำนาจเจริญศรีสะเกษยโสธรมุกดาหารสุรินทร์ร้อยเอ็ดและพื้นที่อีสานใต้อย่างบุรีรัมย์เจอฝนได้ร้อยละเจ็ดสิบนะครับอุณหภูมิในช่วงเช้าๆจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสช่วงสายขยับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียสครับ ส่วนในพื้นที่ภาคกลางภาคกลางแม้ว่าวันนี้ฝนจะน้อยกว่าพื้นที่ภาคอีสานแต่ก็ยังเจอกับฝนตกหนักร้อยละสี่สิบนะครับจังหวัดที่จะเจอฝนมากที่สุดก็คือชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยารวมไปถึงกรุงเทพและก็ปริมณฑลวันนี้เจอฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ช่วงเช้าอุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนช่วงสายอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียส ขยับไปดูในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคตะวันออกวันนี้เจอฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักโดยเฉพาะที่จังหวัดนครนายกจันทบุรีและจังหวัดตราดช่วงเช้าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนช่วงสายๆอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ปิดท้ายกันที่พื้นที่ภาคใต้นะครับภาคใต้เจอฝนตกหนักทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่โดยเฉพาะที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล ช่วงเช้าอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสส่วนช่วงสายอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้มีการประกาศแจ้งเตือนอันดามันคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรด้วยครับ
เคลื่อนตัวค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับพายุคัลแมกีนะครับเพราะว่าล่าสุดพัดเข้าประเทศลาวแล้วเช้าวันนี้ครับคุณผู้ชมหลังจากที่ก่อนหน้านี้พัดขึ้นฝั่งที่เวียดนามช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับโดยในเวียดนามเองก็ปรากฏภาพความเสียหายแล้วหลายจุดนะครับขณะที่ทางการก็เตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ดินถล่มภายในช่วงไม่กี่ชั่วโมงนี้ครับ
Ven các xã ven biển nằm ở phía Bắc tỉnh Đắk Lắk thì cũng đã di dời được hai.
สถานีโทรทัศน์ของเวียดนามเผยแพร่ภาพฝนตกหนักนะครับประกอบกับลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศส่งผลให้สิ่งปลูกสร้างได้รับความเสียหายมีต้นไม้หักโค่นจำนวนมากซึ่งก็เป็นผลพวงจากอิทธิพลของไต้ฝุ่นคาลแมกีที่พัดขึ้นฝั่งเวียดนามช่วง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นโดยมีความเร็วลมสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงและลมกระโชกที่สูงกว่านี้มากครับ เวียดนามเผชิญสภาพอากาศเลวร้ายตั้งแต่ก่อนพายุพัดถล่มทั้งฝนตกหนักและทะเลมีคลื่นสูงขณะที่ทางการเวียดนามเปิดเผยว่าได้สั่งอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยแล้วมากกว่า ห้าแสน คนพร้อมทั้งส่งทหารมากกว่า สองแสน นายลงพื้นที่เพื่อเตรียมปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือและก็กู้ภัยนะครับ นอกจากนี้ยังประกาศปิดสนามบินแล้วอย่างน้อย หก แห่งซึ่งกระทบต่อเที่ยวบินหลายร้อยเที่ยวพร้อมทั้งสั่งให้เรือประมงงดออกจากฝั่งและขอให้สถานที่ก่อสร้างต่างๆให้งดดำเนินการไปก่อนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับ ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นกระจกของโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดซาลาย แตกพังเสียหายหมดเลยครับหลังจากที่เผชิญกับลมกระโชกแรงจากอิทธิพลของพายุลูกนี้ ขณะที่มีรายงานการเกิดความเสียหายตามอาคารบ้านเรือนแล้วหลายจังหวัดต้นไม้หักโค่นกีดขวางถนนหลายสายประชาชนประมาณ สองแสน หลังคาเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้ หน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาของเวียดนามประกาศเตือนประชาชนในหลายร้อยชุมชนใน เจ็ด เมืองและจังหวัดให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มในช่วง หก ชั่วโมงต่อจากนี้ และพายุอาจจะทำให้ทะเลจีนใต้มีคลื่นสูงถึง แปด เมตรครับ ด้านนายกรัฐมนตรีของเวียดนามประชุมออนไลน์กับเจ้าหน้าที่เพื่อกำกับดูแลและรับมือกับเหตุฉุกเฉินต่างๆ แล้วก็ย้ำนะครับว่าเจ้าหน้าที่ต้องเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลและผู้ประสบภัยจะต้องไม่ขาดแคลนอาหาร น้ำดื่มและสิ่งของที่จำเป็น ก่อนหน้านี้ก่อนที่พายุจะพัดถล่มเวียดนามเนี่ยครับ ก็พบว่าเวียดนามต้องเผชิญกับความเสียหายจากน้ำท่วมและฝนตกหนักเป็นประวัติการณ์มานานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว ทำให้น้ำท่วมเป็นวงกว้างและมีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สี่สิบ คน ชาวเวียดนามหลายคนแสดงความกังวลนะครับว่าอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นคาแมกีจะยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ โดยเฉพาะเกษตรกรที่กำลังรอน้ำลดเพื่อที่จะได้กลับไปเพาะปลูกกันอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ล่าสุดพายุคาแมกีนั้นเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศลาวแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางสำนักอุตุนิยมวิทยาของลาวได้ออกคำเตือนทั่วประเทศ โดยเฉพาะ สาม แขวงนะครับ ก็คือเซกอง สาละวัน อัตตปือ หลังคาดว่าอิทธิพลของพายุจะทำให้ฝนตกระดับปานกลางถึงหนัก แล้วก็มีลมกระโชกแรง พร้อมทั้งเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน ดินถล่มและน้ำในแม่น้ำที่อาจจะเพิ่มระดับสูงขึ้นด้วยครับ ย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้ที่ฟิลิปปินส์ที่คาแมกีพัดถล่มมาแล้วนะครับ ที่ฟิลิปปินส์ประชาชนในจังหวัดเซบูทางตอนกลางของประเทศยังคงทยอยเข้าไปสำรวจความเสียหายและเก็บกวาดข้าวของที่ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยดินโคลนครับ หลังจากพื้นที่ดังกล่าวเผชิญกับน้ำท่วมอย่างหนัก เพราะว่าถูกพายุคาแมกีพัดถล่มไปก่อนหน้านี้ ทางการฟิลิปปินส์เปิดเผยว่ายอดผู้เสียชีวิตจากพายุลูกนี้พุ่งสูงเป็นอย่างน้อย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน และยังคงมีรายงานผู้สูญหายอีกอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ส่งผลให้พายุลูกนี้กลายเป็นไต้ฝุ่นที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดของปีนี้ครับ โดยประชาชนอีกไม่ต่ำกว่า ห้าแสน คน ยังคงไร้ที่อยู่อาศัย
Uh,
ขณะที่สื่อฟิลิปปินส์รายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจจะอยู่ที่อย่างน้อย
unfortunately, tayong inaabangan na parating
หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
na may potensyal na maging mas malakas pa
ด้านเฟอร์ดินานด์ มา โกสจูเนียร์ได้ประกาศภาวะภัยพิบัติแห่งชาติ
ay ito ating napangalanan na Uwan.
ซึ่งจะเปิดทางให้ รัฐบาลจัดสรรเงินทุนเพื่อไปช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัย
And so we are also preparing for that.
และกำหนดเพดานราคาสำหรับสิ่งของจำเป็นพื้นฐานได้ หลังจากพายุลูกนี้สร้างความเสียหายอย่างหนักเป็นวงกว้าง นอกเหนือจากพายุไต้ฝุ่นคาแมกีแล้วนะครับ ตอนนี้ฟิลิปปินส์ยังคงต้องเตรียมรับมือกับไต้ฝุ่น พายุลูกใหม่ครับคุณผู้ชมก็คือโซนร้อนฟงวองที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่นอกชายฝั่งทางตะวันออกของประเทศประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร และคาดว่าอาจจะทวีกำลังขึ้นเป็นไต้ฝุ่นได้และพัดเข้าเกาะลูซอนในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับฟงวองเนี่ยคุณผู้ชมเป็นชื่อของฮ่องกง
ครับ
แปลว่านกฟีนิกซ์ก่อนหน้านี้คาแมกีชื่อของเกาหลีใต้แปลว่า
อืม
อืม
นกนางนวลมาสองนกเลยครับคุณผู้ชมฟิลิปปินส์น่าจะหนักทีเดียวนะครับส่วนสถานการณ์ล่าสุดที่ประเทศลาวที่เรารายงานไปว่าเช้านี้พายุคาแมกีเนี่ยพัดเข้าประเทศลาวแล้วเท่าที่มีการตรวจสอบเนี่ยคุณผู้ชมพบว่าอย่างแขวงอัตตปือที่น่าจะได้รับผลกระทบเต็มๆมีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงบ่ายสามของเมื่อวานนี้จนถึงช่วงกลางดึกฝนตกต่อเนื่องไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงยังไม่หยุดเลยนะครับคุณผู้ชมก็น่าจะต้องติดตามกันต่อเพราะว่าอัตตปือก็จะติดกับจำปาสักจำปาสักก็ติดกับอุบลราชธานีของบ้านเราด้วยนะครับ
ครับ ครับ แล้วเหมือนที่คุณเชื้อสารรายงานไปว่าพอจบจากคาวไมกีแล้วเนี่ยคือต่างประเทศก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างฟิลิปปินส์พายุฟงวองเนี่ยคุณผู้ชมคือมีการคาดการณ์ว่าความแรงของพายุน่าจะเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่น
อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้ก่อตัวขึ้นบริเวณทางตะวันออกของฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวพายุรุนแรงถึงขั้นเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่นจะส่งผลกระทบต่อฟิลิปปินส์อย่างไร มีการคาดการณ์ว่าฝนน่าจะตกหนักในช่วงวันที่ เก้า ถึงพฤศจิกายนนี้ เก้า พฤศจิกายนถึง สิบ พฤศจิกายน อาจจะไม่ได้จบแค่ฟิลิปปินส์ประเทศไหนจะได้รับผลกระทบบ้าง เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อเพื่อรับไม้ต่อจากคาเมกีด้วยนะครับ